ครับก็มาพบกันอย่างเช่นเคยนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณพี่นะครับมาเป็นแบบให้นะครับวันนี้เราเอาเทคนิคของการตัดเราเอาคเทคนิคของการซอยเราเอาเทคนิคของการสไลด์เราเทคนิคของแนวของการตัดผมในเวอร์ชั่นของสมัยใหม่นะครับนะมาให้เพื่อนๆมาให้น้องๆแล้วก็มาช่างหลุมสวยได้ได้ฟังและได้ได้ดูก่อนนะครับวันนี้เรามาเน้นถึงลักษณะเขาเรียกว่าดัดลอนสปริงหรือเป็นยูนิเซ็กนะครับเราจะดัดแล้วเราจะใช้เทคนิคของการทํางานลักษณะอย่างไรนะครับ อันตอนแรกครับผมมีการวางวางในที่นี้ครับผมมีการดึงแล้วก็เลเยอร์ลายแล้วก็วางแนวลักษณะของเส้นผมออกมานะครับมีการตั้งองศามีการตั้งสาสตมีการตั้งวางลายแล้วก็มีการวางแนวและลักษณะของกรอบของลักษณะของทรงนะครับเราจะแบ่งผมเป็นสองส่วนนะครับส่วนหน้าแล้วก็ส่วนหลังนะครับเป็นการไล่และกณะการสไลด์และการแลมผมนะครับของสองส่วนของสองต่าค่านะครับนี่ครับคือการสร้างกรอบนี่ครับคือการสร้างลาย นี่ครับคือการสร้างแนวนี่ครับคือการสร้างมุมหรือสร้างองศาในสร้างลักษณะของเทคนิคของการทํางานในสไตล์นนะครับ KTO บา Academy นะครับพอเสร็จแล้วผมจะหวีผมแล้วก็จะต่อผมลักษณะของช่อและละักษณะของช่วงมาทีเราช่อมาทีเราช่วงนะครับตามลายแล้วก็ตามแนวแล้วตามระดับลักษณะของเส้นผมให้ออกโมดูลตามสีละตามโครงสร้างตามแบบนะครับให้มองถึงความสวยงามนะครับอันนี้นะครับเราเอาเทคนิค วันนี้เราออการทํางานวันนี้เราเอาเวอร์ชั่นของการวางรูปแบบวันนี้เรากอา,กาลักษณะของการดัดลักษณะอีกที่เราเรียกเป็นลอนสปริงนะครับหรือเป็นยูนิเซ็กนะครับเอามาเผยแพร่เอามาแชร์แล้วก็มาแบ่งปันแล้วก็มาซึ่งกันและกันนะครับเพราะหลังจากที่เราวางกรอบเสร็จแล้วกรอบในที่นี้ความหมายของผมก็คือการคัดตั้งแต่โซนตั้งแต่นันหน้าสไลด์ลงมาขอบมาถึงเป็นกรอบของลักษณะของทรงมองลายมองแนวลนักษณะของทรง ออกมาให้ดูสวยงามครับเพราะหลังจากเสร็จแล้วเรามีการแบ่งเป็นพ้อยเป็นแบ่งทีละจุดนะครับเราใช้แกนนะครับม้วนเป็นลักษณะเป็นแกนสปริงม้วนเป็นเกลียวเป็นสปริงออกมาให้ดูหลอดให้เป็นคลื่นให้เป็นหลอนให้มองถึงความสวยงามนะครับเราทําทีเราช่อนะครับเห็นไหมครับนะหลอดและหลอนที่เราวางไว้นะครับก็จะเป็นสปริงให้มองถึงลักษณะของสวยงามนะครับอันนี้คือทรงอันนี้คือหลักอันนี้ก็คือเทคนิคอันนี้ก็คือการทํางานในสไตล์เราครับ ค a ร์ดามีครับเ,เพื่อนๆและน้องๆแล้วก็ช่างเสริมสวยหลายๆคนนะครับที่ดูและรับชมอยู่นะครับบางคนอาจจะมาช้าอาจจะตามไม่ทันอย่าลืมนะครับผมมีทางช่อง YouTube ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปทางช่องยูทูบอาจารย์ใหญ่สอนตัดผมแล้วก็เทคนิคนะครับ กำเนิดซาลอนนะครับตรงนี้เรามาศึกษาลานี้ตรงนี้เรามาเรียนรู้ตรงนี้เรามาพัฒนาตรงนี้เรามาแชร์ครับตรงนี้เรามาแบ่งกันครับหลังจากที่เราสร้างกรอบแล้วเรามาดูเทคนิคของการซอยผมมีการดึงมีการยกผมลักษณะของเลเยอร์มีการดึงองศามีการวางฉากมีการวางลายแล้วก็มีการวางแนวนะครับเราไล่กรอบนะครับกรอบในที่นี้ก็คือโซนของส่วนหน้าเรามีการตั้งองศามีการตั้งฉากมีการวางลายแล้วก็มีการวางแนวครับ ตรงนี้ก็เป็นท้นฐานตรงนี้ก็คือหลักการตรงนี้ก็คือการทํางานพอล้วได้โซนของส่วนหน้าเสร็จแล้ว2ส่วนเราก็จะยกผมของด้านหลังขึ้นดึงองศาดึงฉากนะครับดึงลายแล้วก็ดึงแนวนะครับเราเอาโซนที่นะครับส่วนที่เกินนะครับลบตรงนี้ออกไปนะครับส่วนที่เราคิดว่ามันกลมคืนแล้วก็โอเคนะครับตรงนี้นะครับอย่างนี้ครับเราแบ่งที่เราชอบเราทํางานทีลเราช่วงนะครับเราทํางานทีลเราเสร็จแล้วก็ทํางานที ทีละขั้นตอนครับตรงนี้ครับก็คือเทคนิคของการตัดตรงนี้ก็คือเทคนิคของการไล่ลักษณะของเส้นผมตรงนี้คือเทคนิคของการซอยตรงนี้ก็คือเทคนิคของการวางรูปแบบในสไตล์เทียบเทียบคอนมี่ครับหรือนะครับอาจารย์อ๋อนะครับสอนตัดผมนะครับ0 8 6 7 9 6 4 8ห8น้าะนะครับท่านสามารถจะศึกษาท่านสามารถจะเรียนรู้ท่านสามารถจะพัฒนาท่านสามารถจะเอาหลักการเทคนิคของการทํางานช่วง ลักษณะของการดัชนะแบบนลักษณะผมหยิกมาศึกษาเอามาเรียนรู้เอามาพัฒนาแล้วเอามาแบ่งปันแล้วก็เอามาแชร์ซึ่งกันและกันนะครับความรู้ที่เราเผยแพร่ความรู้ในลักษณะของการทํางานความรู้ในเทคนิคของการทําในสไตล์เรานะครับอย่าลืมอย่าลืมนะครับหลายหลายคนนะครับที่ยังเป็นน้องใหม่นะครับอย่าลืมแล้วคือหลายๆคนที่ยังศึกษาอย่าลืมอย่าลืมนะครับหลายคนที่ยังพัฒนา อย่าลืมอย่าลืมนะครับหลายๆคนที่กําลังไข่ฟ้าและหาความรู้ครับเรามาคุยเรามาศึกษาเรามาเรียนรู้เรามาทัทฒนาแล้วเราก็มาแบ่งปันแล้วเราก็มาแชร์ความรู้ซึ่งการกระันนะครับในสไตล์ของเรานะครับ KTO By Academy ครับครับเดี๋ยวผมจะมาเริ่มตั้งแต่จุดแรกเลยนะครับนะฮะจุดแรกเรามีการหวีหวีในที่นี้คือความหมายของผมคือการจัดการวางแบบ การวางรูปทรงการวางสไตล์และการวางลายลักษณะของแนวของเส้นผมออกมาให้ดูถึงความสวยงามครับการวางแบบในที่นี้เราก็มีการคุยมีการสอบถามมีการเล่ากล่าวแล้วก็มีการบอกกันว่าคุณพี่คัต้องการตัดสั้นยาวอยู่ขนาดไหนนะครับคุณพี่เขาบอกว่าเขาต้องการที่ลักษณะคือผมพอเสร็จแล้วจะรวบอย่างเดียวเลยนะครับทีหวีก็แทบจะไม่ได้หวีเนาะ เอาลักษณะง่ายผมก็เลยตัดเชฟเชฟออกมาในที่นี้ก็คือวางกรอบวางลายแล้วก็วางแนวพอวางกรอบวางลายางแนวเสร็จผมมีการดึงองศาดึงฉากนะครับมีการยกองศายกฉากขึ้นมาตั้งลายตั้งแนวแล้วสัดให้เกณฑ์สองข้างให้มีความสมูทไม่มีความกลมเกินกันพอเสร็จแล้วเราก็มีแบ่งของส่วนหลังส่วนหลังก็คือดึงองศาแล้วดึงฉากขึ้นมาครับฮะดึงให้ได้องศาได้ฉากเอาใกล้ลายจากเกณฑ์ที่เราตัดของส่วนตรงด้านหน้ามาเป็นหลักมาเป็นเกณฑ์ลายมาเป็นลายแล้วลักษณะวัด ออกมาครับให้มองสมูทให้มองถึงความกลมกลืนการเสร็จแล้วเราก็มาไล่ลักษณะของกรอบกรอบในที่นี้ก็คือการไล่ลักษณะของโซนทางด้านบนและโซนลักษณะของด้านล่างให้มีความสมูทให้มีความกลมกลืนแล้วให้มีความเป็นลนักษณะบรรดาษาและก็เป็นแนวเดียวกันครับครับหลายๆคนศึกษาหลายๆคนเรียนรู้หลายๆคนพัฒนานะครับเราสามารถจะไปตรงนี้ด้วยกันเราสามารถจะแชร์เราสามารถจะแบ่งกันนะครับ ในวิชาซึ่งกาละกันนะครับกอหลังจากที่เราซอยเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของการเพิ่มเม้นเพิ่มเม้นในที่นี้ความหมายของผมก็คือการดัดผมดัดผมในที่นี้ผมใช้เทคนิคของการรลอนสปริงรลอนสปริงเราจะทํายังไงครับให้ดูลอนและเป็นสปริงให้มองถึงไซดีละให้มองถึงโครงสร้างให้มองทรงและสวยงามครับมาดูเทคนิคกันเลยนะครับนะผมจะใช้เทคนิควิธีการคัดหรือการแบ่งลักษณะของเส้นผมเราจะแบ่งผมที่เราชอบเราจะวางลายแล้วก็เราจะวางแนวนะครับ ใอ้เพื่อนๆให้น้องดูนะครับหลายๆคนดูและชมอยู่นะครับตรงไหนที่ไม่ได้โทรหาผมนะครับออสมติตอิสระัคดี0867964858พอเสร็จแล้วเรามีการวางเปเปอร์คือกระดาษนะครับเราใส่กระดาษ2ใบนะครับส่วนล่างแล้วก็ส่วนบนนะครับวัตถีที่เรียกไม่ได้ที่สุดก็คือการใช้น้ํายาหยอดเราหยอดตลอดทุกช่อเลยครับพอเสร็จแล้วเราก็ใช้รอนรอนที่เราม้วนก็คือเป็นการที่ สวิงหรือการล้วนลวดปลายผมใช้นิ้วมือบิดเป็นเกลียวนี่นะครับให้เป็นหลอดให้เป็นรอนออกไม้เป็นสปริงครับอันนี้ก็คือเทคนิคอันนี้ก็คือการทํางานอันนี้ก็คือสไตล์ของเราครับ KTO By Academy ครับเป็นสถาบันที่เรามาอัพพายที่เรามาสอนที่เรามาดัดแปลงที่เราเอาเทคนิคของการทํางานในเวอร์ชั่นของเราตั้งแต่อดีตการและก็ยุคข,ของสมัยใหม่นะครับเรามาประยุกต์เรามาใส่เรามาใช้กันครับในสไตล์ของเราครับพอเราเสร็จช่อแรกแล้วนะครับ เราก็แบ่งทีละชั้นทีละชั้นครับเช่นเดิมนะครับอันนี้เราคือเป็นไกด์ไลน์เป็นหลกักเป็นการให้ทํางานให้เพื่อนๆให้น้องๆได้รับชมเราใส่กระดาษ2ใบเราก็ใช้น้ํายาดัดลายหยอดหยดอดตั้งแต่โคแล้วก็ไล่มานะครับอย่าลืมนะครับการมวนช่อลักษณะน,นี้เรามีการเขาเรียกว่าสวิงหรือใช้แกนสปริง ให้มองถึงความสวยงามครับเห็นไหมครับนะฮะเราใช้ปลายนิ้วเกี่ยวนะครับค่อยๆนะครับเพื่อนๆน้องๆเราที่อยู่ทางบ้านนะครับหรือกําลังศึกษาอยู่นะครับลองฝึกดูนะครับลองหัดดูลองใช้เทคนิคตรงนี้ทําดูให้ทู่ทๆดท่ดสีละให้ท่วโครงสร้างให้ท่วรูปแบบเลยนะครับทีละชั้นทีละสเต็ปทีละขั้นตอนนะครับจนลายนะครับแล้วเราเหลือส่วนของด้านหน้าไว้นิดหนึ่งใช้รอนใหญ่ๆหรือบิ๊กเลยนะครับเพื่อเราต้องการให้ม้วนปัดให้ดูถึงความสวยงามเราไม่ต้องการเน้นให้หยิกมาก เราถึงใช้ลักษณะของแกนใหญ่นะครับของส่วนบนนะครับเห็นไหมครับพอเราทําที่เราแถวที่เราสเต็ปทีเราเซคชั่นเราก็ทิ้งไว้พอประมาณตามที่เราดูรอนเขาหยิกเพียงพอทำไหมหรืมนะครับแบ่งทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นให้ทั่วศีรษะเลยแล้วส่วนหน้าเป็นช่อหนึ่งเพื่อม้วนรอนใหญ่ครับแค่นี้ก็เป็นว่าทรงเราได้แล้วนะครับอันนี้ผมเอาแค่เทคนิค แค่การการทำงานแค่สไตล์เราให้ให้เพื่อนเพื่อนให้น้องๆดูว่าเทคนิคของการวันนี้เรามีการดัดเราดัดอย่างไงนะครับเทคกนี้วันนี้เรามีการซอยเราซอยอย่างไงนะครับวันนี้เรามีการเซตผมหรือการรายและการจัดทรงเราทำอย่างไรนะครับให้เพื่อนเพื่อนให้น้องๆให้ช่างส,สวยๆนะครับเราได้ศึกษาเราก็ได้เรียนรู้แล้วเราก็ได้พัฒนาไปร่วมๆกันนะครับ,รบพอเสร็จแล้วนะครับผมจะได้ผมของส่วนหน้าก่อน ส่วนหน้าของผมก็คือลักษณะด้านนี้นะครับให้มีลักษณะของตัดตามที่สุณนที่เขาต้องการนะครับเราก็จะดัดตัดของด้านหน้านะครับเาเสร็จแล้วนะครับเราก็มาใช้ตัวสองร้อน ครับก่อนที่เราจะใส่สองลอนนะครับเรามีใส่ตัวอาหารผมใส่ตัวบำรุงใส่ตัวทริปเมนต์ใส่ตัวแฮเทคนะครับใส่ตัวแฮมาร์กอะโวคาโดนะครับเคราตินนะครับหรือเป็นตัวแฮมาร์กนะครับของนะครับแฮเทคนะครับนะแล้วก็ใส่ตัวบำรุงแล้วก็ใส่ตัวอาหารผม <S <S เพื่อปกป้องเพื่อดูแลพบสุขภาพของเส้นผมให้มันมีความเลวยให้มีความสวยงามอย่าลืมนะครับผมที่เราทําไว้มันมีการโดนเคมีเคมีที่นี้คือการเพิ่มเมนตหรือการดัด ถ้าเราดัดแล้วเราโดนเคมีแล้วนะครับไปโดนความร้อนอีกตรงนี้จะทําให้ผมเกาะผมแห้งเราจะทํำยังไงครับที่เราจะดูแลเราทำยังไงครับที่เราจะปกป้องเราจะทํำยังไงครับเพื่อให้ดูจบกรับสภาพของเส้นผมออกมาให้มีความสวยวยแล้วให้มีงามเงางามครับตรงนี้แหละครับเราต้องใช้เทคนิคตรงนี้เราคือ้องใช้การทํางานตรงนี้ต้องใช้ตัวอาหารผมตัวนี้ก็คือใช้ตัวบํารุงนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ตัวเซรั่ม เซรั่มก็คือตัวอาหารผมตัวคือตัวบำรุงที่ปกป้องที่ดูแลและที่รักษาของสภาพของเส้นผมให้ดูนะครับหลังจากที่เราดัดแล้วการทํางานเราแล้วผมเขาจะได้ไม่เสียนะครับน,นี้ก็คือปัจจัยหลักอันนี้ก็คือการทํางานอันนี้ก็คือเป็นวอร์ชั่นลักษณะครับครับคุณเพื่อนๆเราลองน้องเราก็จาก้างเสริมสวยครับวันนี้นะครับเรามาศึกษาเรามาเรียนรู้เรามาพัฒนาแล้วเราก็มาเอาเทคนิคของการดัดดัดในที่นี้อย่างที่บอกว่าเราดัดถึงของยูนิเซ็ก เราใช้ลอนสปริงเราใช้ลายแล้วใช้แนวแลักษณะของทรงผมออกมาให้ดูเป็นวอลล่มนะครับแต่ละช่อแต่ละพ้อยแต่ละหลักแต่การทํางานแต่ละส่วนนะครับเรามองหเห็นหลอดให้หลอนหเห็นสปริงตามที่เราต้องการนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเราต้องการที่ให้มีความคงทนนะครับเราสามารถจะใช้แค่ฟิงเกอร์ใช้นิ้วมือเลยนะครับแค่ม้วนเป็นหลอนเป็นหลอดหลอนแล้วหลอนกันครับก็จะตามตาม ข้าตามที่เราจินตนาการเลยนะครับไม่ยากไม่ยากไม่ยากอย่างที่เราคิดเห็นไหครับแค่เพียงเราใช้ฟิงเกอร์ใช้นิ้วมือแลครับหรือนะครับหรือถ้าเราอยู่ที่บ้านเราก็สามารถที่จะใช้มือบิดตรงนี้ก็ได้นะครับเอานี้มาดึงออกมาดึงมาช่องนะครับแล้วก็ใช้มือบิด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 อย่างนี้บิดบิดนะครับอันนี้ก็เป็นสปริงแล้วเห็นไหมครับนะเราอยู่บ้านเราสามารถจะดูแลเองเราสามารถจะรักษาเองได้ เราสามารถจะทําลอนเราสามารถจะทํหลอดนะครับในสไตล์เรานะครับครับเห็นไหมครับเป็นลอนสปริงออกมามีความสวยงามมีความสมูทมีความนะครับออกมาลักษณะของกึ่งของการดัดผมในลักษณะของกึ่งที่ออกมาเป็นลักษณะของกึ่งผมหยิกออกมาดูได้สวยงามเลยนะครับเพื่อนๆนน้องๆแล้วก็ช่างเสริมสวยครับเอากล้องมามาเคลียร์ให้รอบๆเลยนะครับให้เพื่อนๆนให้น้องๆแล้วก็ให้ช่างเสริมสวยได้ดูกันนะครับวันนี้วันนี้ ทรงผมที่เรามาแชร์วันนี้วันนี้ทรงผมที่เราเอามาเน้นวันนี้วันนี้ทรงผมที่เราเอาเทคนิคของการทํางานในเวอร์ชั่นของการดัดลักษณะของการสปริงออกมาเราดัดยังไงนะครับการทํางานลักษณะยังไงนะครับรอนลัดขอดแล้วแต่เราชอบแต่ละช่วงเราทํำยังไงนะครับให้มองถึงความสวยงามเห็นไะครับพวงออกมาอย่างกับพวงองุ่นเลยมีความสวยงามนะครับมีความซอฟมีความพิวมีความสลวยมีความสวยงาม ตามนะครับตามที่เราจินตนาการครับเพื่อนเพื่อนน้องๆเราแล้วก็ช่างเสริมสวยอย่าลืมนะครับนะฮะนะครับผมมีทางช่อง y youtube คนที่เข้ามาหลังแล้วตามไม่ทันท่านสามารถครับคลิกเข้าไปทางช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์กดนะครับกดกระดิ่งนะครับเป็นเวียทานแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับในภาวะอย่างนี้โควิดอย่างนี้เราไม่มีอะไรจะให้นอกจากวิชาเพื่อแชร์ลักษณะกันในสโลแกนนะครับช่างผมเราไม่คิ้งกันนะครับเราแบ่งปันกันเพราะเราแชร์กัน แล้วเราก็ให้ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับเป็นไงครับพี่จะใดไหมหรือจะปล่อยอย่างนี้ปล่อยอย่างนี้นะครับนะคุณพี่เขาชอบเลยนะครับเป็นสไตล์น totally. like ี้เลยนะพี่นะพี่อยู่บ้านนะครับพี่ดึงลักษณะนี้นะที่เราช่อนะแล้วพี่เขาค่อยๆจับที่เราช่ออย่างนี้นะหมุนมาอย่างนี้นะพี่นะหรือใช้นิ้วมือก็ได้นะปล่อยมาแล้วป๊อปมันจะเป็นหลอดเห็นไหมฮะจะเป็นหลอดพรุ่งนี้หรือไปไหนเนี่ยครับมันจะเป็นหลอดให้เราเห็นเลยนะครับใช้นิ้วมือเกี่ยวมาอย่างเงี้ยพี่ปล่อยมาปั๊บเป็นสปริงออกมาเลยเป็นไงครับพี่ลอง พูดนิดหนึงคือความพอใจเป็นไงพับหลังจากที่เรามาดัดกันเ,าเราครั้งแรก okay, okay. ถูกใจนะคุณพี่ได้ศึกษาคุณพี่ได้เรียนรู้อะจริงๆแล้วต้องยอบรับคนจริงคุณพี่เขาเป็นคนธรรมะนะทางสายศีลน,นะแล้วข้อถมอถมข้อสำคัญเอาความจริงเลยก็เป็นคนที่รักสัตว์เหมือนกันร <laughs> ักละหมารักแมวมีใครเข้ามาฝากเลี้ยงก็จะเลี้ยงมันหมดนะมีใครเข้ามาทิ้งเราก็ใช้มันหมดเดือนเดือนที่จะได้เงินมาก็ต้องมาดูแลพวกนี้นะพี่นะผมว่ามันเป็นอะไรที่มัน ความสุขนะพี่นะมันเป็นความสุขที่ทุกคนผมว่าพึงและหาได้นะแล้วแต่บางคนก็ไปตีนกไปตกปลานะบางคนก็ไปอะไรก็แล้วแต่นะเป็นกิจกรรมแต่เราชอบแบบเนี้ยนะเราชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเราปลูปกชอบปลูกต้นไม้ก็เป็นความสุขขนาดหนึ่งที่คนที่เราสามารถที่จะเลือกได้ขอให้เราเป็นคนดีนะพี่นะอยู่ในศีนลธรรมอยู่ในกรอบในในของธรรมะครับวันพระวันเจ้าเราก็ไปใส่บ่ายทาบุญไปภาษาเขาเรียกว่า แต่ธนหาของเรานะอย่างเมื่อวันก่อนเนะี่ยมีการเขาเรียกว่าอะไรนะออกพรรษานะออกพรรษาก่อนออกพรรษาหนึ่งวันก็คือวันพระนะพระพระใหญ่ด้วยเออเราก็มีการไปใส่บาตรทำบุญแล้วก็ไปไปว,วัดกุม,มุตกันก็คือเขาเรียกรนะไปใส่บาตรสังฆทานก็คือตักบ,บาตรข้าวสารแห้งก็ทําบุญตามมาุทธศรันาแล้วก็คนถึงถึงจะเป็นโควิดก็จริงแต่ว่าความที่เราเป็นพุทธนะเราก็ยังมาดูแลเราก็ยังศักนี้กันอยู่ สใจ,สใจอ,าาอาหารผมครับอาหารผมครับเดี๋ยวเดีวกันครับมีหลายอย่างครับอ่าเสร็จแล้วเปล่านะครับผมจะใช้ตัวสองลอนนะครับใส่มานะจะเป็นหลอดออกมาพวงสวยเลยนะครับพอเสร็จแล้วผมจะใช้ตัวต่อตัวสอลอน แล้วก็เอาผมใส่เข้าไปแล้วเอากล้องติดเข้ามาเลยครับให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับให้เห็นหลอดให้เห็นสปริงให้เห็นรอนกอนมาให้ดูถึงความสวยงามเลยนะครับเราปล่อยมาแล้วนะครับรอนออกมาเป็นไงครับสวยมากเลยนะครับสวยมากเลยแค่นะครับแค่ล้วเอาตัวนะครับฝากครอบไว้นะครับแล้วก็ตัวสองรอนนะครับรอนผมแล้วหลอดออกมาจะสวยมากเลยนะครับเป็น ยูนิเซ็ตจริงๆเลยนะครับเป็นสไตล์ฝรั่งเลยนะครับเยุคซิตี้ซิตี้เลยนะครับนะว้าวสวยมากเลยแล้วนี่อย่ากโกรธนะครับแล้วจริงๆผมของที่มีขาวอ่ะมันมาสลับกับที่เราดัดแต่โอ้โหเป็นไฮไลท์ออกมาได้สวยงามมากเลยผมจะบอกพี่เลยว่าอย่าทำเลยนะสีเ <c oughs> พราะมันสวยงามมาก <c oughs> ชอบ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 เอบอออกมาแล้วเป็นปริงนะเห็นไหมผมที่ขาวๆนะแต่กล้องเห็นไหมนะนะนะผมที่ขาวออกมานะมันจะเป็นกระปิงแล้วเป็นหลอดออกมาได้สวยงามมากเลยโอ้ดีมากเลยน่ารักน่ารักสวยๆวยมากเลยครับครับก็บเป็นเกดความรู้อย่างหนึ่งนะครับนะหลายๆคนที่นะครับที่รักความหยิกห,หรือชอบผมหยิกนะครับนะวันนี้นะครับสถาบัานเรา KTO a c a d าม y นะครับ นะครับได้เอาเทคนิคของการดัดลักษณะสไตล์นี้มาเผยแพร่แล้วก็มาแชร์แล้วก็เอาความรู้ให้กับเพื่อนๆแล้วก็ให้กับน้องๆแล้วให้กับช่างเวยทุกท่านได้เรียนรู้แล้วก็ได้ศึกษาแล้วก็ได้พัฒนาการนะครับวันนี้ผมหวังว่านะครับความรู้ที่แบ่งแชร์ให้กับเพื่อนๆและน้องๆไม่มากก็น้อยก็คงเป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมนะครับผมมีทางช่อง YouTube หลายๆคนดูและหลายคนชมอยู่อาจจะตามไม่ทันนะครับท่านสามารถจะคลิกเข้าไปทางช่อง YouTube อาจารย์ใหญ่นะครับกำเนิดซาลอนสอนตัดผมนะครับคลิกไปนะครับรีเพกลับไปกลับมาก็เอาเทคนิคของการตัดเอาเทคนิคของการดัดเอาเทคนิคของการซอยนะครับอาจจะเป็นผมหญิงก็ดีผมชายก็ดีนะครับในเวอร์ชั่นต่างๆนะครับในสไตล์ตาซาลอนนะครับเราสามารถจะเรียนรู้เราสามารถจะพัฒนาแล้วเราก็สามารถจะเสริมสร้างไปด้วยกันและกันนะครับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณคุณพี่มากครับที่เมตตาแล้วก็สละเวลาแล้วก็มาเป็นแบบให้นะครับ เสถลาเอาความรู้เพื่อมาแจมและเผยแพร่ให้กับร่างเสริมสวยทุกท่านนะครับที่ดูและชมนะครับได้เป็นวิทยาทานได้ความรู้นะครับได้เป็นบุญทางใจนะครับเพื่อแบ่งปันเพื่อแชร์ซึ่งกันและกันนะครับตรงนี้นะครับผมจะบุญขอให้กอบกูที่แล้วก็ัวจงประสบความสําเร็จพบแต่สิ่งที่ดีนะครับสิ่งอะไรที่มันไม่ดีก็ขอให้ผ่านพ้นไปจะปีใหม่แล้วนะครับเรานะครับเราชาวที่พุทธการเราชาวศาสนา ก็เรามุ่งมั่นทำความดีด้วยกันนะครับหลาอของขอให้ยของสิ่งพาณิธิ์พัฒนาตรและสิ่งเกิดดีทั้งหลายเดินบันดาลให้เพื่อนเพื่อนแล้วน้องๆแล้วก็สร้างสมุยทุกท่านนั้นตลอดจนทุกท่านเลยนะครับให้พบแต่สิ่งที่ดีนะครับให้ปลอดภัยจากโควิดแล้วก็ให้โควิดหมดไปนะครับครับวันนี้ครับเห็นไหมครับนะอ่ะมอาแผ่นในเพื่อนดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าทรงผมที่เราดัดออกมาแล้วเห็นไหมครับหลอดร้อนนะครับ เคิฟข like like right? ึ้นออกมาได้สวยเลยไหมครับนะออกมาเป็นสปริงออกมาเลยนะครับพอเราเป่านะครับพอผมเขามีเขาเรียกว่าแห้งนิดหนึ่งนะครับลอนเขาจะออกมาชัดเลยนะครับชัดมากเลยนะครับออกมาได้สวยนะครับเป็นพองออกมาพวงได้ออกมาได้สวยเลยครับวันนี้ก็เทคนิคของเรานะครับแล้วก็สไตล์ของเรานะครับสุดท้ายนี้เช่นเดิมครับนะครับผมต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เป็น FC ซีหรือเป็นแผ่นแบนแท้ นะครับหรือน้องใหม่นะครับที่เข้ามาและติดตามขอขอบคุณมากครับที่ท่านยังเมตตาแล้วก็ยังศึกษาแล้วก็ยังเรียนรู้ไปด้วยกับเรานะครับแล้ก็สุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณทีมงาน KTO By c a d e m y นะครับที่เอาความรู้และให้ตฐานที่มาเผยแพร่แล้วก็มาแชร์นะครับแล้วก็สุดท้ายก็อย่าลืมนะครับ ผมต้องขอขอบคุณอาจารย์ใหญ่นะครับกำเนิดซาลอนที่เอาเทคนิคของการทํางานเราไปเผยแพร่เอาความรู้ยุลงกังท่อง y t u t u นะครับนะแลกทีหอีกเลีเ่ยงไม่ได้นะครับอย่าลืมนะครับเ,เพื่อนๆเสริมสวยทุกท่านนะครับที่ยังติดตามที่ยังศึกษากันอยู่อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดซับกดกระดิ่งเพื่อเป็นเยื่อทานเป็นความรู้เพื่อจะแชร์และเพื่อแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับวันนี้นะครับผมแล้วก็ทีมงาน ในจะตายเราครับเคทีโอการ์มีแล้วก็ทีมงานของอาจารย์ใหญ่จะกล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากๆที่ยังติดตามที่ยังศึกษาที่ยังดูและแล้วก็ที่ยังติดตามผลงานอยู่นะครับครับวันนี้เช่นเคยครับนะครับว้าวสวยสวยครับก็สุดท้ายก็อย่าลื่นเช่นเคยขอขอบคุณคุณพี่ครับนะครับที่สละเวลาแล้วก็นะครับมีความเมตตาที่แบ่งแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับ เป็นยถาทานครับวันนี้ผมและคุณพี่นะครับจะกล่าวคมว่าเลิฟอ,อยู่รักทุกทุกคนและดูแลสุขภาพด้วย <S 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 อย่าลืมนะครับ KTO b i Academy ออสสมจิตดีสพักดี0867964858ครับพบกันชดหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ